เอาวางบ่อไปเรียบร้อย โอ้โห ได้คิว <laughs> แตก <laughs> มาทำไม มาทำไม
โจมตี
ตาย บอกเลยว่าแห้ง บอกเลย โอเคนะครับ เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว เดี๋ยวรอเกมโหลดสักครู่นะครับ ก็ ลิปโป้เป็นส้มด้วยนะ เอ้ย ไม่ ไม่ใช่เป็นส้ม เป็นม่วงเนาะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อ่า แล้วเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว เรื่องรูในเทพพลังแฝงเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ตัวของอลิสเวทเนาะ เราก็จะบางแบบบางมากๆเนาะ
กับศัตรูไปด้วย
แต่ก็ <laughs> น่ารำคาญอยู่อะ โป๊กแรงอยู่ ผมเล่นอลิสเป็นสายโป๊กนะครับ เป็น Boomstick เนาะ อาจจะได้ยินเสียงหมาเห่าหน่อยนะก็ขออภัยนะครับ มันนั่นแหละ อ่ะก็ช่วยป่าเราฟาร์มเลยเราก่อนนะ ช่วงต้นเกมนะครับ ป่าเราเป็นหยานะ หยาเม็ดฟ้านะครับ อ่าเริ่มเหมือนแบบบัฟฟ้าเราจะโดนเวทด้วยเนาะ ไปทันไหมเนี่ย ไปทันไหมเนี่ย เอ้ยทัน ทันอยู่ ทันอยู่ อุ้ยเกือบตายทุเรน เรายังไม่แรงนะ เรายังไม่มีของเวทเนาะ เรา
ฝากดูบัฟแดงศัตรูที
เรายังไม่แรงอะไร อาจารย์เอตัวเอง เหมือนไปช่วยเขาตีบัฟแดงไงก็ไม่รู้ อ่าเหมือนลิปโป้เรากำลังเข้ากลาง เหมือนมันจะมีไฟกันตรงกลางเนาะ ตันไปก่อนทีหนึ่งนะครับ เพื่อนกด เอ็กคิว ได้มาหนึ่งคิวเนาะ แรกๆกันไหมนะครับ มังกรจะเกิดนะอีกห้าวิเอง ก็เพื่อนโซนกันเต็มแล้ว เปิดเลยแล้วกันเนาะ อ่า เราก็ทำการโซนนะ เราเห็นอะไรล่างเงาเงาใครไม่รู้เมื่อกี้นี้ อ้าวตาย อ้าวได้คิวด้วย อืม อลิสน้อยจะไม่ทน โลมอย่างเราจะไม่เอ้ยเยอะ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  ไปแล้วมาอยู่แล้ว อ่ะแล้วก็กลับมาช่วยป่าเราฟาร์มเหมือนเดิมนะ หรือจะแบบใครจะพา mage เดินกลางก็ได้เนาะ เล่นกับ mage นะครับ mage เราจะได้แบบวิ่งไวขึ้นด้วยเนาะ skill สองเราก็แบบทำให้เคลื่อนที่ไวขึ้นเนาะแต่ลิปโป้อะโหลิปโป้เราเปรี้ยวมากเลย ตายไหมเนี่ย โอ้กูเดินไม่ได้ดูเลยเลย <laughs> เดินไม่ได้ดูอะไรเลย มากันใหม่แล้วเหมือนเลนกลางเราจะมีปัญหาเราไปช่วยเพื่อน เคลียร์กลางนะครับ โอ้โยน creep ตายห่าหมดเลย เอาวางบ่อไปเรียบร้อยโอ้โหได้ kill อีกแล้วนะครับ อะไรตัวนี้มันเถื่อนเกิน ได้สอง kill เป็นที่เรียบร้อยนะนี่เรายังไม่มีของ damage เลยเนี่ย ulti อลิสสามารถใบ้ได้ด้วยนะครับก็ใครที่ไม่รู้เนาะ ตันไป ลิปโป้เราโดนอีกแล้ว อุ้ย mage mage เขาลึกเกินเอาได้ kill อีกแล้วไปดิครับรออะไร อืมตันตัน บอกเลยว่าป่วนบอกเลยว่าป่วน โอ้เพื่อนอยู่ลึกเกิน ออกกันได้ไหมนะ อ่าเพื่อนเหมือนจะปิดวันเดอร์นะครับเราก็โซนๆกับเพื่อนไป แต่ mage เรา mage เราไปงั้นเลยอะ คือไม่ถอยเลยอะเถื่อนเกิน โอ้อะไรอะไม่ได้คิวมาเฮ้ยอะไรอะ ตาย อะไรอะ มาเคลียร์กลางนะเมื่อกี้ทูเลนมันจะตีกลางนะครับ ไปช่วยเพื่อนเนาะช่วยเลนล่างนะครับ โหมาก็มาล่างกันหมดเลยมีทิ้งกลางทิ้งบนนะครับ เสียป้อมไหมนะ น่าจะเสียมีเอลสูนะครับตีป้อมแรงอยู่ เรียบร้อย บ้านไปแล้ว <laughs> น่าจะได้ป้อมล่างนะครับ ตีปะตีล่างไป ลิปโป้เขาเปิดไมค์เยอะนะเราไม่มีใครเปิดไมค์ฟังเขาเลย
ฝากดูแลป้อมด้วย
เอาละครับวิบเริ่มทำการเผาป่าบ้านเราแล้ว
รอก่อนกำลัง
เอลสูยิงด้วยนะแถวนี้ ก็ตีคลิปไปเหมือนเดิมนะ ไม่ไม่ใช่ตีคลิป ตอนนี้เราไม่ควรจะตีคลิปเราควรจะไปล่าง นะครับ เอาละครับจังหวะนี้เอารอดรอดยังไงล่ะครับ โอ้ไม่น่ารอด เหมือนเหมือนเขาจะบวกกันอีกแล้ว
มากันใหม่ เขาจะบวกกันอีกแล้ว
เลยบวกกันไม่พักเลย ตายบอกเลย
ตาย
บอกเลยว่าครึ่งหลอด
สะดุ้ง
สะดุ้งอย่ามาซูมแล้วแถวนี้
อย่ามาซูม
แล้วแถวนี้มีครึ่งหลอดนะจ๊ะมีครึ่งหลอดนะจ๊ะ โอ้ โอ้ตายคู่เลยตายคู่เลย ไปทำไมอ่ะเพิ่งมาทำไมเพิ่งมาไปทำไมเนี่ย อ่ะมากันใหม่นะครับก็ เราต้องออกกันเวทไหมนะเกมเนี่ย ทุเรนอุ้ยลิปโป้ฟาแรงอยู่ <laughs> ครึ่งหลอดครึ่งหลอดสะดุ้งอ่ะมีสะดุ้งอ่ะเอ้าเก่งเว้ยลิปโป้เก่งเว้ย
เคลียร์คลิปเลนมังกรที ถอย
เจอตัดเลือดจบเลย เราก็พยายามเดินกับเมจนะแต่ carry เราสูงมากเลย เกือบตาย <laughs> เกือบแห้งไง ว้ากลับบ้านเลย
ระวัง Abyssal ระวัง Dark Slayer ให้ที
เหมือนเกมนี้ต้องออกกันเวทแล้วมั้ง
กำลังไปช่วย
เกมนี้เหมือนจะต้องออกกันเวทนะครับทุเรนแรงมากเนาะ ค่อนข้างแรง มากๆเลย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ตีไปนะโอ้ยอยู่เต็มเลย โอ้โหโดนตัน เอ้าวางบ่อครับจังหวะนี้ โถมโถม ทิ้งกลางกันอีกแล้ววางกลับบ้านเนาะเลนกลางเข้านะครับ วางไปเติมเลือดด้วยแหละ เคลียร์กลางนะครับ เราสู้ทุเรนไม่ได้เนาะเรา skill เราแบบ ไม่เอื้ออำนวยนะหรือหรือสู้ได้ปะ กันเวทกันเวทครับ
กลับไปกันบ้าน
วิปเราก็ยังคง เดินแหลมนะ คือแหลมมากเลย มันก็เรื่องที่ดีนะที่แบบดันคีปแต่แบบบางครั้งเพื่อนก็สูงเกิน บางครั้งเพื่อนก็สูงเกิน ตายไหมนะโอเคสวย อุ้ยเกือบ เกือบแห้งแล้ว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
<laughs> แตก บอกเลยว่าแตก บอกเลยว่าสะดุ้ง เราควรเอาของนะ
กำลังไป
โอ้ยเน็ต ก็ กันเวทยังไม่ได้เนาะก็เราก็ต้องแบบ safe safe หน่อย แถมเราแทงแทงแทงไม่ได้ด้วยอันเนี้ย โอ้ยเกือบตายเอ้าได้คิวด้วย อะไรครับเนี่ย อลิสเล่อลิสเวทก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยเพื่อนไฟกันอีกแล้วไฟไม่ได้ดูแทงเลยแทงกำลังไปช่วยแล้ว สะดุ้งสะดุ้ง เมดเราต้องการฟ้าแล้วเราช่วยเมดเอาฟ้านะครับอืม ได้ไหมเนี่ย โอเคสวย เพื่อน fight กันอีกแล้ว เพื่อน fight กันอีกแล้ว
An enemy has been
เราเป็น support แล้วเราเป็น support เราเป็น support ไล่หวด อุ้ยหยานหยานเถื่อนเกิน
Your team has destroyed a tower. Shut down. Your team has destroyed a tower.
โอ้ย
Your team has destroyed a tower.
จบได้เนี่ยหรือเปล่าวะ <laughs> เราก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ศัตรูเลย An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่มีคีปอะที่จริงเราจบได้นะแต่เราไม่มีคีปแค่นั้นเอง <laughs> เกือบตาย carry เขาเกือบตายนะ ก็เลือดน้อยครับ กลับบ้านนะรีเลือดก่อนก็ได้เนาะชิ้นสุดท้ายผมจะออกเป็นเดียเดมนะรี damage ไปเลยเนาะ
Dark Slayer ยังไม่เกิดต้องการกำลังเสริม
วิ่งไปช่วยโป้เนาะ โป้จะตายแล้วมั้ง
รวมตัว Dark Slayer ให้ที
<laughs> มาทำไม มาทำไม โอ้ยลิโป้ตาย
Been defeated.
แห้งเลย
An enemy has
โอ้ยวิบเกือบตาย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An
หยานเพื่อนโอ แล้วเหลือแค่เหลือมีอยู่สองตัวตีป้อมเนี่ยนะ
ถอย
กลับแล้ว ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ดันดันเลนเนาะ
โจมตี Dark Slayer
นาคอมาตีทำไมอะ อ้าวไปช่วยเพื่อนนะไปรับเพื่อนเนาะ
รวมตัว
เพื่อนเขาแบบ
โจมตี Wonder Woman
ตาย <laughs> บอกเลยว่าแห้งบอกเลยว่าแห้ง โอลิโป้ไม่ไหวแล้วนะ อืมไม่ไหวบอกไหว ไม่ไหวบอกไหว
Defeated. An enemy has been defeated.
ไล่ไปเพื่อนเออสวย เอาตัวเดียวกลับบ้านไหมกลับบ้านยังไง กลับบ้านยังไงวัยรุ่น ไล่เขานะแม่เขากลับบ้านนะครับ
Team has destroyed a tower.
ก็จบไปแล้วสำหรับการเล่นตัวของอลิสโรมแล้วก็อลิสโรมสายนี้ก็ถือว่าแรงนะแต่บางนะเราไม่มีแทงนะครับเมื่อกี้ต้องให้ลิปโป้ไปแทงเนาะ ก็ค่อนข้างแรงมากนะครับ อ่าได้ที่หนึ่งด้วยนะได้เหรียญทอง support ด้วยนะก็ sup ตรงไหนไม่รู้นะทำ damage อย่างเดียวนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยแล้วไปเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ ว่าแต่ทำไมกูได้ได้เอ็มวะ